วันนี้ตื่นเช้าหน่อยนะจ๊ะ ก็เลยตามสัญญากับพี่ก๊อฟมาปาดโชว์ในลุคของ พี่ทาทายัง ไม่รู้ว่าฉันจะเป็นทาทายังได้เปล่านะ หุ่นอาจจะได้นะ ใกล้เคียงนาง นะฉันก็พยายามไป search หาข้อมูล ลุคที่เป็นทาทายังในเอลยินโยที่พี่ก๊อฟอยากดูอ่ะ คือมันจะเป็นลักษณะเหมือน metallic smoky eye อ่ะ ตรงหัวตามันจะออกสีแบบวาวๆ metallic นิดนึง แล้วก็หางตาก็จะเป็น สีคล้ำๆไม่ใช่สีคล้ำสิสีดำ มันจะเป็นสีดำที่เป็น smoky นิดนึง วันนี้จะใช้เทคนิคใหม่ เป็นเทคนิคใหม่ส่วนตัว เพราะว่า ชาวบ้านชาวช่องเขาก็ปาดกันไปละ <laughs> ฉันเพิ่งค้นพบโดยบังเอิญจริงๆ เนื่องมาจากว่าเมื่อวานนี้ รองพื้นไปแล้วนางลืมทาแป้ง <laughs> แล้วก็ปาดอายแชโดว์ลงไป ปรากฏว่าไหนๆก็ปาดแล้วฉันก็ปาดให้มันเสร็จเหมือนที่ดูตามที่เขาทำในคลิป how to นะ ก็เลยออกมามัน สีมันจะเสียกว่า เพราะว่า มันแน่น แล้วก็เป็นเนื้อเดียวกัน วันนี้เนี่ย ตรงตาเนี่ยจะใช้เบสนะของ Etude ลงตา ให้นางสว่างขึ้น ก่อนปาด ขอก่อน ขายของก่อน ฉันขายฉันก็ขายตรงๆนะ ฉันไม่มีแบบไทยองไทยอิน ไม่มีโฆษณาแฝง ตึง warm palette ชุดนี้ ขอบอกว่า นางเหมาะกับการที่จะทำ โทน smoky eye metallic พวกนี้บ้าง เพราะว่าในตัวของนางเนี่ย นางจะมีทั้งเนื้อ shimmer แล้วก็เนื้อ matte ซึ่งตัวเนื้อ shimmer เนี่ย มันจะให้ประกายค่อนข้างดีนะจ๊ะ แต่อันนี้เนื่องจากว่า ฉันซื้อมาขาย วันนี้ <laughs> ฉันก็เลยจะปาดตัว 88 shimmer ตัวเดิมที่มีอยู่ นะจ๊ะ ตึง ใดๆตรงจุดนี้พลาสติกหล่น ก็คงจะใช้โทน ทางนี้นะจ๊ะ ซ้ายสุดเลย เทาดำ เทาดำ เทาลงมา เทาลงมาจนถึง เทาลงมาจนถึงดำ โอเค เทคนิคใหม่อีกอันนึงเหมือนกัน จะลองเปลี่ยนจากการที่จะปาด จากใต้คิ้วลงมาเป็นไฮไลท์ แล้วก็ลงมาลงสีลงอะไร คราวนี้เราจะจากชิดขอบตาขึ้นไปข้างบนบ้างนะ มาลองดู เริ่มก่อน ที่สีดำ ลงให้ชิดขอบตาเลยนะจ๊ะ ที่หางตาหนาๆนิดนึง แล้วก็ไล่มาตรงหัวตา นะ หัวตาให้มันแบบเฉียงๆเบาๆ คัดๆเบ้าตาหน่อย นะจ๊ะ มันก็จะเป็นลักษณะสี เห็นไหมว่าสีมันจะเข้มแล้วมันจะชัดขึ้น ข้างนี้ก็เช่นกัน น้ำตาลเทา ใส่ลงไป อีกชั้นหนึ่งนะจ๊ะ ทับขึ้นไป เห็นไหมนางก็จะเริ่มค่อยๆ น้ำตาลตัวนี้มันจะดีอ่ะ เพราะมันเป็นน้ำตาลเทาที่มันมีประกายของ shimmer เยอะมาก นอน จริงๆกะว่าจะเข้านอนแล้วแหละ แต่พอบังเอิญมันเกิดเหตุอุบัติเหตุก็เลย วันนี้เดี๋ยวจะทำ อายไลเนอร์ cotton bud ดีไหม จะได้ทำไปในทีเดียว สีต่อมานะจ๊ะ ไล่เทาอ่อน ตรงหัวตา สีมันจะชัดแล้วมันจะง่ายมากเลยอะ ฉันเพิ่งจะพบสัจธรรมเมื่อวานนี้เอง ว่าฉันไปทาแป้งให้มันเป็นรองพื้นเยอะๆ แล้วมันทำให้สีมันออก ไม่ชัด พอได้ยัง ใกล้ไหม จะเป็นทายาหรือทาทา โอเค ตอนนี้นะจ๊ะ สีสุดท้ายก็จะเป็นไฮไลท์ขาว ใต้คิ้วเลย เอาแบบเยอะๆจะเยอะแค่ไหนให้ดูว่าให้มันอยู่ประมาณไม่เกิน เนี่ย 60 องศาจากหางตาขึ้นไป อย่าให้ปื้ดแบบเยอะเกินไป ไปอยู่ถึงตรงหูนี่ไม่ไหวนะ เยอะไปหน่อย ทีนี้นะ เขาจะเน้นตัวตาคมกลับมาลงสีดำ ไหนว่าทาจะเป็นยาแล้ว <laughs> โอเค เสร็จแล้วขอบตาก็ลงสีดำนะจ๊ะ เป็นสีรองหน่อย เดี๋ยวพอเราจะเขียนขอบตาอยู่เหมือนเดิม เห็นไหมว่าน้องทาก็จะหัวตาจะแบบวิ้งหน่อย ก็เติมหัวตาให้ทาหน่อย เดี๋ยวเปลี่ยนแปรงก่อน ใช้แปรงเล็กนะจ๊ะ จิ้มเทา ลงที่หัวตา ได้แล้วจ้ะ น้องทา ตัวนี้ก็คือใช้ขั้นตอนตรงนี้นะ แล้วก็วางอย่างนี้ การวางอย่างนี้มันจะช่วยให้เหมือนแบบ ดึงขอบตาขึ้นมาหรือว่าจับให้ขอบตาเรานิ่งเราไม่ให้เราแบบต้องคอยกระพริบติดติดติดแล้วเดี๋ยวมันจะเขียนลำบากวันนี้จะใช้แบบครีมเขียน ยังไม่เหลา เขาบอกว่าให้เริ่มเขียนจากขอบตาก่อนเอ้ยขอบตรงกลางตาก่อน อย่างเงี้ยมันดีอย่างหนึ่งมันได้แบบเป็น inner ด้วยอะ เมื่อก่อนเคยรู้สึกว่าเขียน inner liner เขียนยากมาก แต่ตอนนี้คือ สิวแล้วอะ มาที่หัวตา เห็นไหม เสร็จแล้วถ้าเกิดว่ามันเลอะหรือว่ามันไม่เนียนไม่อะไร ใช้แปรงอีกตัวหนึ่งนะ เกลี่ย เหมือนเดิมที่เราเคยทำทุกเทปอะจ้ะ เกลี่ยให้มันเนียนเป็น ตัวนี้วันนี้ที่เขียนเป็นลักษณะของ inner liner นะ inner liner ต้องระวังนิดนึงถ้าเมื่อไหร่ที่ใช้ eyeliner แบบที่ไม่กันน้ำเนี่ย เมื่อนั้น เหล่าทั้งหลายท่านจะเป็นแพนด้านะจ๊ะ โปรดจงระวัง ถ้าจะทำ inner liner เนี่ยขอแนะนำให้ใช้ แบบกันน้ำ หลายคนสงสัยว่า inner liner คืออะไร คือการเขียนจากข้างในใต้โคนขนตา ปกติเราเขียน eyeliner เราจะเขียนเหนือตาใช่ไหมให้มันแบบ ให้มันชิดโคนขนตาด้านบนใช่ปะ แต่นี้เราจะเขียนจากด้านล่าง ซึ่งมันจะทำให้ พื้นที่ว่างระหว่างขนตา กับอายไลเนอร์เนี่ยมันลดลง แต่ต้องแบบ ระวังนิดนึง คือถ้ามันเลอะเนี่ยมันจะจบเลย ลุคของทาทาลุคนี้นางต้องการขนตาแบบแน่นๆเลยนะ ถ้าใครมี ขนตา ปลอม จัดมา แต่ว่าใส่ช่วงตรงช่วงแบบ หางตาอะไรเงี้ย ให้รู้สึกว่าตาแน่นต่อ หนึ่งคือไม่ชอบ สองคือไปทำงานเฉยๆอะไม่อยากใส่ ก็เลยเอาแค่นี้แหละ ทาทาประยุกต์ จริงๆก็คือใช้ palette เนี่ย work มาก ซื้อมา นานละมากิยาส เอ้ยไม่ใช่มากิยาสสีชิเซโดแต่ไม่ใช่รุ่นมากิยาส ตัวนี้มันจะมีทั้ง ไฮไลท์ ไฮไลท์ตรงนี้ใส่ตรงใด ใส่ตรง สันจมูกให้นาง เห็นไหม ตัว bronzer ใส่ตรงใด ใส่ตรงข้างจมูกให้นาง เสริมหมูกให้นางหน่อย เห็นไหมมันจะเห็นว่า จมูกมันก็คมขึ้นก็ส่วนใหญ่ดาราเขาก็ทำอย่างนี้กันทั้งนั้นแหละเธอเขาไม่ได้ศัลยกรรม ใช้เทคนิคการแต่งหน้าทำ shading ทำไฮไลท์กัน มองไม่ค่อยเห็นนะแต่ว่า โด่งเสียมากอะตอนเนี้ย ก็ลงมาตรงปลายๆจมูกบ้าง เห็นไหม หมูกคมขึ้นไหม แต่อย่าเข้มมากนะเดี๋ยวจะดูเป็นฝ้าซะ โอเค เขียนคิ้วดีกว่าคิ้วเดี๋ยวตัดไปเร็วๆแล้วกันนะ เพราะว่าทำให้ดูบ่อยละ นี่ก็วน แก้มทาต้องเป็นสีแบบ ชมพูพาสเทลแบบอ่อนๆน่ะ ให้ดูหลุมนี้ หลุมแบบอ่อนอ่อนๆเลยอ่ะนี่หลุมสุดท้ายเลยอ่ะ ตัวนี้เป็น 78 palette นะ ตัวนี้ก็ดี แต่ว่ามันความเป็น shimmer ความวิ้งความอะไรอย่างเงี้ยนางจะไม่เท่า palette อื่นจะเป็นเนื้อ matte ซะส่วนใหญ่ แต่ว่าจะได้ ตัวพวกไฮไลท์อะไรเงี้ยมันจะมีอยู่ตามแถบนี้ก็คือต้องใช้แล้วก็จะได้แก้มด้วย คุ้มนะตัวนี้ก็ซื้อมาแบบพอสมควรแล้วอะไม่หมดสักที ไม่รู้จะถึงชาติหน้า โอเค โอเค ใช้ NARS ตัวนี้นะ NARS ตัวนี้มันจะเป็นตัว มันเป็นแบบ double set น่ะ มี blush มีไฮไลท์ด้วยแต่ตัว blush นี้เป็น Orgasm ซึ่งใช้หมดไปแล้ว ก็เลย ขอใช้ไฮไลท์ตัวนี้แหละ ลง ใต้ตาหน่อย เห็นไหมว่าพื้นที่ที่เราเคยลงแป้งทั้งหลายทั้งมวล มันจะถูกถมด้วยสี ที่เรา หรือว่า เครื่องสำอางต่างๆที่มันควรจะอยู่ในตำแหน่งของมันในที่ในทางของมัน แทนที่มันจะต้องไปทับแป้งอีกทีหนึ่งไง ซึ่งตรงนี้มันแบบมันเลิศมากตรงที่ว่า สีมันจะติดแล้วก็ชัดเจน ที่เหลือนะ ก็เป็นพื้นที่ของแป้งละทีนี้ ถ้าใครชอบแบบหน้า glow นะ ก็ใช้เป็น bronzer รอบๆก่อน แต่หน้าฉัน glow พอแล้ว ฉันก็ โอเค ใช้แป้งวันนี้ใช้ MTI เพราะว่าสีแป้งมันจะ เข้มๆหน่อย วันนี้ได้ทั้งตาคม ได้ทั้งหมวกโด่งด้วย แล้วแบบได้ทั้งแบบ สีเป๊ะอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวไปถึงออฟฟิศขอไดร์ผมให้มันดูเรียบร้อยก่อน แล้วเดี๋ยวจะถ่ายรูป after ให้ดูนะ วันนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว ขออำลาไปนะจุดนี้ บ๊ายบาย ไปทำงานอดิเรกก่อนนะเธอ อ้าว เฮ้ย ลืมทาปาก ลืมทาปาก มาดูปากก่อน โอ้แม่เจ้า ลติยา หล่อนเป็นไรเนี่ย ใช้ ลิปคอนซีลเลอร์นะ ลองก่อน ถ้าเกิดใครปากคล้ำ เบอร์นี้มันจะเป็นเบอร์ออกสีนูดๆ แล้วก็ใช้ ดินสอนะ ของนาเหมือนกัน นาไร่ เริ่มก่อน ตอนนี้ปากไม่ต้องเยอะนะ เพราะว่าตาเยอะไปละ ปากก็จะประมาณนี้ แล้วก็ ใส่กลอสเข้าไป ทาปากมัน ชมพูนิดหนึ่งก็ได้ อำลาจริงๆแล้วตอนนี้ เดี๋ยวจะไม่ทัน แล้วเดี๋ยวทาจะไปถ่ายรูปให้ดู บ๊ายบาย